ทำห้าสิ่งนี้ชีวิตได้ดีตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ คือตัดเรื่องราวลบๆ หรือความไม่สบายใจหรือความทุกข์ในหัวใจของเราให้ออกไปก่อนนะคะ ไม่ได้ว่าอุ้ยเราต้องแกล้งลืมแต่เอาไว้ข้างๆตัวก่อนอย่าเพิ่งพูดถึงมันนะคะ พร้อมที่จะเปิดรับเรื่องราวดีๆให้เข้ามาในชีวิตเรา นี่คือข้อที่สองค่ะ นอกจากการทิ้งเรื่องราวลบๆทุกๆแล้ว เราต้องเปิดรับเรื่องราวดีๆให้เข้ามาในหัวเราด้วย เราจะได้มีพลังในการไปต่อ สิ่งที่สามค่ะ มันอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อทำให้เรามีแรงพลังแล้วก็จะได้รู้ว่าคนที่เขาด้อยกว่าเราบางคนเขายังลุกขึ้นมาสำเร็จมากกว่าเราเลย เรื่องที่สี่ค่ะ การคบคนสำคัญมาก ถ้าวันนี้การคบคนของคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายความฝันเดียวกันกับคุณจะส่งเสริมและทำให้ปีนี้ของคุณเป็นปีที่โชคดีอีกปีหนึ่งค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ หมั่นพัฒนาตัวเองเสมอนะ อย่ารู้สึกว่าการพัฒนาตัวเองคือความเหนื่อย ความท้อ ความลำบาก แต่รู้สึกว่าการพัฒนาตัวเองคือการได้ท้าทายและสร้างความสนุกและตื่นเต้นให้กับชีวิต ลองฝึกฝนดูนะคะ ครูสิตาเป็นกำลังใจให้